สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้ วันนี้ก็มาเย็นๆเนาะนะครับผมนะ มาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตวัดก่อนเนาะเดี๋ยวจะลืมนะครับเพิ่งวัดมาเดี๋ยวจะลืมนะครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างนะครับผมวัดจากตรงนี้ขอบชนขอบนี้นะ นะครับความกว้างอยู่ที่ 2.9 เซนติเมตรนะครับถัวเฉลี่ยนะครับผมนะครับและความสูงนะครับอยู่ที่ 3.4 ถึง 3.5 เซนติเมตรนะครับก็คือแปลว่ากว้างอยู่ที่ 2.9 ถึง 3 นะครับและสูงนะครับอยู่ที่ 3.4 นะครับถึง 3.5 เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกทีหนึ่ง ไม่ผิดพลาดน่าจะใช่นะครับผม ครับบวกลบอย่างละ1มิลเนาะบวกเผื่อไว้หน่อยนะครับเผื่อไว้หน่อยสักอย่างละ1มิล พระองค์นี้ผมอยากจะต้องใช้คำว่าแนะนำให้เก็บเพราะว่าหาเจอยากมากมีน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตพลิกให้ดูด้านหลังก่อนเนาะพลิกให้ดูด้านหลังก่อน นะครับด้านหลังเสียดายตรงนี้มีกระเทาะไปนะครับตรงนี้มีกระเทาะไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นผลไม่มีเสียหายใดๆนะครับนอกจากกระเทาะไปนะครับ ก็อยู่ด้านหลังนะครับผมราคาจึงหายไปหน่อยหนึ่งนะครับผม นะ ด้านหน้ายังถือว่าเต็มแล้วพระชุดนี้ผมบอกได้เลย นะครับไม่ค่อยมีหน้าตานะเจอหน้าตาน้อยนะแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าเป็นการถอดพิมพ์ครับพระองค์นี้เป็นพระถอดพิมพ์นะครับ ครับขออนุญาตลงรายละเอียดครับผมนะครับผม ฉันจะคอยดูแลลูกศิษย์ของฉันเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่ก็ตามพระของฉันเก็บให้ดีต่อไปจะแพงครับผม นี่คือหนึ่งในคำปรารภของท่านหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทครับผมนะครับ ผมอยากจะแนะนำเลยนะผมบอกให้เลยว่าพระพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับถอดล้อพิมพ์หลวงพ่อโตแห่งวัดบางกระทิงเนี่ยนะครับถอดล้อพิมพ์นะของวัดบางกระทิงเนี่ย พบเจอน้อยมากครับ น้อยถึงน้อยมากว่ากันว่าแค่หลักร้อยต้นๆองค์เท่านั้นเอง หลักร้อยต้นๆองค์ก็คือตั้งแต่100นะครับ100องค์ถึง300องค์นะครับแล้วนอกนั้นจะไม่ค่อยเจอเลยนะครับผมแล้วก็ บางท่านอาจจะดูเป็นของ บางท่านอาจจะดูเป็นของกรุวัดทับข้าวได้นะครับซึ่งถ้าว่ากันตามพฤตินัยนะครับกรุวัดทับข้าวก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่ากรุวัดทับข้าวก็จะมีพิมพ์ของวัดทับข้าวของกรุวัดทับข้าวเองอยู่แล้ว แล้วก็เนื้อหาก็จะแตกต่างกับของหลวงพ่อกวยอยู่พอสมควรถ้าคนเล่น ศึกษาพระหลวงพ่อกวยกับกุวัดทับข้าวก็จะทราบทันทีเลยว่าเฮ้ย มันแยกได้นะครับโดยนะครับผมถ้าเป็นของกลุ่วัดทับข้าวนะครับเนื้อจะออกอมเหลืองหน่อยนะครับนี่ผมพูดคร่าวๆนะแต่เนื้อหาใกล้เคียงมากในการผสมผสานของหลวงพ่อกวยองค์นี้หลวงพ่อกวยองค์นี้สร้างไว้ตั้งแต่ปี 2,500 บวกลบเนาะแต่ต้องบอกว่าต้นๆก่อน 2,500 อีกนะครับปี8กว่า9กว่าประมาณ9กว่านะครับประมาณ9กว่านะครับผมและก็ใช้สูตร หมายอยากจะบอกว่าใช้สูตรเดียวกับ คล้ายๆกู่วัดทับข้าวใช้สูตรเดียวกับสมเด็จโต ในกู่ ในบาทหลวงพ่อโตที่วัดอินนะครับผมใช้สูตรคล้ายๆกันเลยเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับฉะนั้นพิมพ์เนี้ย ถ้าคนเล่นพระเป็นปุ๊บพอจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเบลอนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเป็นการถอดพิมพ์อันนี้เป็นการถอดพิมพ์นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ได้ว่าเฮ้ยเก๊แท้ดูยังไงดูความเก่าดูเนื้อให้รู้ดูความเก่าให้เป็นแค่นั้นเององค์นี้แท้อย่างง่ายดูตาเปล่าเลยอะพูดง่ายนะครับ คลิปนี้ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับผมเพราะนานๆจะเจอนะครับผมบอกได้เลยนานๆจะเจอแล้วมันมีจุดดูนะครับดูนะครับพระชุดนี้นะครับเนื้อเนี่ยนะครับที่ว่าเป็นของหลวงพ่อกวยยุคต้นๆเลยนะครับจะเป็นเนื้อเดียวกันกับพระขุนแผนอุ้มกุมารนะครับจะเป็นเนื้อเดียวกับพระขุนแผนหลังกุมารกับอุ้มกุมารนะครับเรียกกันว่า พูดง่ายๆเลยนะเนื้อคล้ายๆนี้ถ้าออกแดงอีกนิดนึงนะ บอกได้เลยว่าก็คือเป็นเนื้อที่ผงน้ำมันที่ผสม ว่านสบู่เลือดนะครับผมที่มีฟองอากาศนะเดี๋ยวผมพลิกให้ดูอีกทีเนาะที่มีฟองอากาศนะครับอันนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ก็มีเล็กๆเล็กๆเล็กๆเขาก็จะรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยพระอย่างเงี้ยเนื้ออย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นของหลวงพ่อกวยเลยนะครับร้อยละ 90% เลยนะครับผมแล้วพระชุดเนี้ยอยากจะบอกว่า หมายอยากจะหาตัวอย่าง หมายเอาตัวอย่างให้ดูสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะหาเนี่ยเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยแล้วพิมพ์นี้มันจะมีเหรอหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผม ต้องมีทั้งนั้นแหละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับผมขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับผม นะครับผม นะครับเพื่อเผยแผ่หลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือพิมพ์เดียวกัน นะครับคือพิมพ์เดียวกัน นะครับขออนุญาตเจ้าของภาพแล้วนะครับผมขอบคุณครับผม นะครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่หาง่ายๆครับผมบอกให้เลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าจะหาไม่มีหรือว่าหาไม่เจอ นะครับก็มีนะครับเพียงแต่ว่ามันพบยากอ่ะมันเจอยากและใครมีก็หวงอ่ะนะครับผมพระชุดนี้ผมบอกให้เลยว่าถ้าเกิด ข้างหลังไม่กระเทาะนะผมบอกได้เลยนะ ถ้าข้างหลังไม่กระเทาะนะเบาๆต้องมี 4-5 พันเบาๆนะ บอกไว้อย่างนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ด้านหลังมีกระเทาะหน่อยนะครับผมเปิดราคาให้แบ่งปันกันเลยนะครับแบ่งปันกันแบบเฮ้ย พอจับต้องได้ก็เอาเลยนะครับ องค์นี้เอาไปแค่ 2,700 บาท นะครับ 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผมนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตนะครับผมไม่ลดงดต่อนะครับผมลูกค้าเก่าลด 10% ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมหายากนะผมบอกให้ก่อนเลยนะเก็บได้เก็บเชื่อผมบางคนก็ดูเป็นของวัดทับข้าววัดทับข้าวแพง นะครับดูเป็นหลวงพ่อโต ดูเป็นหลวงพ่อโตกูในบาทวัดอิน แพงเลยแพงไปใหญ่เลย นะครับแต่ผมเก็บเป็นหลวงพ่อกวยมาตั้งแต่ 25-30 ปีที่แล้วคุยง่ายนะครับนี่คือหลวงพ่อกวยครับนะครับผมหายากนะเก็บได้รีบเก็บแนะนำเลยครับ 2,700 บาทรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆ ขออนุญาตเช่นเคยๆนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับ ใครพร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนก็ให้แคปหน้าจอนะครับในพระนั้นๆอย่างเช่นพระองค์นี้ก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำนะครับ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาเท่านั้นนะครับผมห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้ฮะเป็นนั้นเข้าใจนะครับผมนะครับใครต้องการก็ให้รีบแคปหน้าจอเลยครับนะครับแล้วก็ส่งมาครับที่ ID Line นี้งดรับโทรศัพท์นะครับผมฟังไม่ทันกรอกลับฟังไม่ทันขี้เกียจกรอกดไปที่คำว่าเพิ่มเติมหรือใต้ลิงก์ดูอีกทีหนึ่งจะมีราคาบอกให้ นะครับผมอยากรู้ว่ามีพระอะไร นะครับ ก็เปิดเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วพิมพ์เลยครับคำว่าแบ่งกันเก็บ นะครับแต่ละรายการจะปรากฏขึ้นมาแล้วชอบองค์ไหนอยากได้องค์ไหนก็แคปหน้าจอแล้วส่งมา ที่ ID Line นะครับ 0846786958 นะครับผมโอเคเป็นเข้าใจเนาะ 0846786958 อ่ะมาดูเนื้อหาพระองค์นี้กันดีกว่าขออย่างเดียวฟังคลิปให้จบนะครับผมมาเดี๋ยวผมหดลงมาหน่อยนึงก่อนปุ๊บนะ มาดูเนื้อหาครับ หายากมากผมบอกให้เลยนะครับ ถ้าเจอนี่โอ้โหบอกได้เลยว่า บางทีเนี่ยถ้าเป็นหลวงพ่อกวยนี่โอ้โหก็ถือว่าโอเคอ่ะเพราะว่าสร้างน้อยถึงแม้ราคายังไม่ไกลถึงเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าสวยๆอ่ะผมเห็นเขาขายกัน 4-5 พันอ่ะ นะครับผมเอาแค่ 2,700 นะองค์นี้มีกระเทาะหน่อยหนึ่ง เนาะ แล้วถ้าเกิดเป็นกุทับข้าว เบาๆก็ 4-5 พันอีกอ่ะนะครับถ้ากุทับข้าว ยิ่งถ้าเป็นกุ ในบาทของหลวงพ่อโตวัดอินนะครับที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้นะครับยิ่งแพงไปใหญ่เลยนั่นก็ขึ้นของเผลอจะขึ้นหลักหมื่นไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเอาได้รีบเอาครับนี่ของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาท นะครับโดนกระเทาะไปหน่อยทำหล่นไปหน่อยเนาะ นะ เขาก็เลยกระเทาะออกไป เนี่ย เสียดายครับทำหล่นนะทำหล่นนะ เดี๋ยวต้องไปหาชิ้นส่วนถ้ามีชิ้นส่วนเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ด้วยนะครับใครได้ก็เอาไปซ่อมหรือว่าเอาไปติดกาวได้นะครับผมเดี๋ยวหาชิ้นส่วนดูก่อนเนาะ นะครับเอาได้เอานะครับผมลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมเนี่ยครับเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ ท่านสามารถดูแทน ขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงพายได้ท่านสามารถดูพิมพ์ขุนแผนหลังกุมารได้นะครับผมที่เป็นเนื้อผงน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเนื้อว่านสบู่ผสมว่านสบู่เลือดก็ดีก็ดูแทนได้เลย เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะครับใครไม่เอานี่อย่าคิดว่าอยู่ราคานี้นะครับต่อให้กระเทาะเนี่ย ขออนุญาตเลยครับไฟต่อไปกับอย่างต่ำๆก็ 3,500 นะครับใครเอาตอนนี้ 2,700 บาทนะครับลูกค้าเก่า ลด 10% ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อลูกค้าใหม่ทำยังไงให้เป็นลูกค้าเก่า ซื้ออย่างน้อย3ครั้งนะประมาณ3ครั้งนะครับหรือซื้อทีเดียว3รายการ ครั้งต่อไปปุ๊บเป็นลูกค้าเก่าทันที โอเคนะครับผมคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะแล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะว่าจะมีพระอะไรมานำเสนอนะครับผม กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ยังไงเอาเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ